It's so cold in Chiang Mai. Oh.
สวัสดีผู้ฟังที่น่ารักทุกๆ คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรักไทย ช่องที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวดีๆ และน่าภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราครับ เวลาเราพูดถึงประเทศไทยหนาว หลายคนจะนึกภาพไม่ออกว่า เอ๊ะ มันจะหนาวสักแค่ไหนกันเชียว ในประเทศที่ทั้งปี แทบจะมีแต่แดดจัดๆร้อนตลอดเวลา แต่เชื่อไหมครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ มีคลิปไวรัลจากชาวต่างชาติหลายคน ออกมาบ่นเป็น เสียงเดียวกันว่า
What is happening in Bangkok?
เมืองไทย หนาว จริง
What is happening in Thailand?
หนาวจนงง
Today in Bangkok, in the morning, it was 20 degrees. 20 degrees! I have never experienced such low temperatures. I was really freezing under my blanket. Am I in Antarctica right now? Why so cold?
ฟังแล้วคนไทยก็แบบอ้าวเฮ้ย เมืองไทยนะพี่ ไม่ใช่ขั้วโลกเหนือ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะจริง ๆ แล้วมันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ที่ทำให้ความหนาว 17-20 องศาในบ้านเรา มันกัดกระดูกกว่าอุณหภูมิติดลบที่บ้านเขา กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า อุณหภูมิที่กรุงเทพเคยลงไปถึง 17 องศา ถือว่าอากาศเย็นครับ แต่นั่นยังไม่ใช่ตัวหลักครับ จริง ๆ คืออุณหภูมิที่เรารู้สึกจริง ๆ หรือที่เรียกว่า feel like temperature นี่แหละครับ ประเทศไทยมี 2 ตัวการที่ทำให้เกิดความหนาว คือความชื้นสูงมหาศาล อากาศบ้านเราชื้นมาก พอเหงื่อเราเริ่มระเหย มันจะดึงเอาความร้อนในร่างกายของเราออกไปอย่างรวดเร็วผิดปกติทำให้เราไม่ได้แค่หนาวแค่ภายนอก แต่รู้สึกหนาวแบบกัดกระดูกหรือหนาวลึกๆ อย่างที่คนไทยเราเองก็เคยเป็นกันเหมือนกันนะครับ ลมที่ไม่เป็นมิตรครับ ถ้ามีลมพัดมาคือจบครับ ความเย็นมันจะทะลุทะลวงเข้าไปในทุกอณูของร่างกายได้แบบสุดๆ ฝรั่งหลายคนถึงกับบอกว่าตอนอยู่บ้านตัวเองติดลบยังไม่หนาวเท่านี้เลยครับ
Dude, what the fuck? It is actually cold in Thailand. It's so cold in Pai. I'm sitting by a fire. <laughs> What? <laughs> It's cold. Look at these goosebumps. Can you see them?
ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะประเทศเขาเป็นเมืองหนาว พวกเขาเตรียมพร้อมครับ เขามีฮีตเตอร์ มีบ้านอุ่น พื้นอุ่น พรมอุ่น แต่ในไทยเราไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ครับ ดังนั้นความเย็นมันเลยกระจายไปทุกที่ ทั้งเท้า ทั้งตัว จับอะไรก็เย็นหมดครับ และเหตุการณ์หนาวผิดปกติแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครับ นักวิชาการบางท่านบอกว่า บางพื้นที่นี่แทบไม่เคยหนาวแบบนี้มานานกว่า 40 ปีแล้วด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆ มักจะมาจากความกดอากาศสูงกำลังแรงจากจีนครับ จากกระแสความหนาวช็อกโลกนี้ทำให้เกิดคลิปไวรัลและคอมเมนต์สนุกๆมากมายครับ เรามาดูมุมมองจากชาวโซเชียลกันบ้างดีกว่าครับ มีคนมาคอมเมนต์ถามเจ้าของคลิปฝรั่งว่า อากาศหนาวทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาวล่ะ เดี๋ยวจะไม่สบายนะ ซึ่งเจ้าของคลิปก็ยอมรับว่า ใช่ใช่คิดว่าเมืองไทยจะร้อนทุกที่ คราวหน้าจะตรวจสอบอากาศก่อนกลับมา และเตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อมเลย คอมเมนต์ถัดมาก็เห็นด้วยว่า 10 องศาในไทย หนาวกว่า 10 องศาในประเทศอื่นนะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เจ้าของคลิปก็ตอบแก้เขินว่า อาจจะเป็นเพราะประเทศไทยไม่รู้ว่าตัวเองหนาว ดังนั้นพอประเทศไทยหนาวขึ้นมา มันเลยหนาวแบบไม่ทันตั้งตัว และนั่นก็ตรงกับเหตุผลที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้เลยครับ ทีนี้มาดูคอมเมนต์จากคนไทยที่ดูแล้วภูมิใจ และอดขำไม่ได้นะครับว่า เป็นบุญตามากที่เห็นฝรั่งหนาวในประเทศไทย ฮ่าฮ่าฮ่าหรือแม้แต่จากกระแสคอนเสิร์ตของวงซุปเปอร์จูเนียร์ที่มาเล่นในไทยก็ยังมีคอมเมนต์แบบตลกๆว่า ภูมิใจจัง ประเทศไทยหนาวสำหรับคนต่างชาติแล้ว
ผมเยอะมันจะรู้สึกหนาวมากขนาดไหน 항상 겨울이겠네. 나 태국 와서 겉옷 처음 อยู่ในประเทศไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมใส่แจ็คเก็ตแบบนี้ 패딩 입 어야 될 것 같아.
แล้วก็มีคนมาตอบแบบติดตลกว่า ประเทศเมืองร้อนที่มี 3 ฤดู คือฤดูร้อน ร้อนมาก และฤดูโคตรของโคตรร้อน พอถูกชมว่าหนาวรู้สึกแบบภูมิใจอะ ในที่สุดก็หนาวแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าและคอมเมนต์ที่สรุปได้ดีมากๆ คือ เกาหลีหนาวแบบไหนหรอ แล้วมีคนไทยมาตอบว่าไม่เหมือนกันค่ะ บ้านเขาจะหนาวแบบชาๆ แต่บ้านเราจะหนาวลึกๆเข้ากระดูกค่ะ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พอมาเจอความหนาวแบบไทยๆเข้าไปแล้ว ก็ต้องมีช็อกกันบ้างล่ะครับ และนี่แหละครับคือสาเหตุว่าทำไมอยู่ดีๆ เมืองร้อนอย่างประเทศไทย ถึงสร้างความช็อกให้กับฝรั่งและชาติอื่นๆ ได้ขนาดนี้ บางคนเคยเดินลุยหิมะ อุณหภูมิติดลบยังเฉยๆ แต่พอมาไทยเจอ 17 องศาเข้าไป ถึงกับสั่นจนต้องหาผ้าห่ม ในขณะที่ทุกคนกำลังภูมิใจในความหนาว เราก็ต้องไม่ลืมคำเตือนของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ภาวะโลกร้อนอาจจะทำให้ช่วงอากาศเย็นสบายแบบนี้ หายไปตลอดกาล เพราะแนวโน้มในอนาคต ประเทศไทยจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ และฤดูหนาวอาจจะสั้นลง จนกลายเป็นแค่ฤดูเย็นนิดๆ แล้วก็หายไปเลย ทั้งหมดนี้ก็เลยกลายเป็นกระแสที่ทั้งฮาทั้งตลก และยังสะท้อนให้เห็นว่า แม้เราจะอยู่ในประเทศเดียวกัน แต่ประสบการณ์ต่ออากาศของคนท้องถิ่น และชาวต่างชาติมันต่างกันสุดๆ
I wish I brought my winter jacket from Sweden. It's crazy wind.
และนี่คือ RAKTHAI ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวดีๆ จากผู้คนทั่วโลกที่พูดถึงประเทศไทยของเรา เพื่อให้คุณเห็นประเทศไทยในมุมมองที่น่าภาคภูมิใจที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง RAKTHAI เพื่อร่วมส่งต่อความภูมิใจของคนไทยไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
ขอเชิญชื่นชม ประเพณีทั่วแคว้นหลากมิติ สี่ถิ่นแดนพื้นแผ่นดินไทย
อาหารและศิลป์งดงามตรึงใจทุกที่ นี่คือเสน่ห์ไทยที่รอให้เราได้ค้นเจอ
รักไทยพร้อมร่วมสืบสานรักษา สิ่งดีงามของบ้านเรา มรดกของชนชาติ สานศรัทธาอันงดงาม ความภูมิใจอยากให้โลกได้ร่วมเชยชม
อาหารและศิลป์งดงามตรึงใจทุกที่ นี่คือเสน่ห์ไทย
ขอบคุณที่ร่วมเดินทาง รักไทยจะขอร่วมรักษา เรื่องราวงามค่าของไทยเอาไว้ ขอเชิญชื่นชม ประเพณีทั่วแคว้นหลากมิติ สี่ถิ่นแดนพื้นแผ่นดินไทย
อาหารและศิลป์งดงามตรึงใจทุกที นี่คือเสน่ห์ไทยที่รอให้เราได้ค้นเจอ
รักไทยพร้อมร่วมสืบสานรักษา สิ่งดีงามของบ้านเรา มรดกของชนชาติสานศรัทธาอันงดงาม ความภูมิใจอยากให้โลกได้ร่วมเชยชม
อาหารและศิลป์งดงามตรึงใจทุกที่ นี่คือเสน่ห์ไทย
ขอบคุณที่ร่วมเดินทาง รักไทยจะขอร่วมรักษาเรื่องราวงามค่าของไทยเอาไว้